โอ้ยมึงสิคอให้ยังประตูมันบ่ได้ล็อก
โอ้ย
โอ้ยประตูบ่ได้ล็อกมึงสิเคาะอิหยังเดี๋ยวนี้
โอ้ย
โอ้ยมึงสิเคาะให้ยังประตูมันบ่ได้ล็อกมันบ่ได้ล็อกเข้ามา
มึงอุบลติดโควิดอีกละ
มึงอุบลติดโควิดอีกแล้ว
เชี่ย
โอ้ย ลุกลุกลุกตื่นตื่นตื่น
ตื่นเว้ย
ตื่น
กูอยากกูไปจบม.6 เด้อนี่ แม่งเรียนแม่งหยังแนวนี้
กูก็อยากขึ้นมหาลัยเลยเฮ้ย
เขาเรียนมึงเรียนหยังกัน
เฮ้ยกูเรียนภาษาไทยวะ
มีการบ้านอีกเด้มึง
มึงแล้วบ่
หืม
เฮ้ยฝากเฮ็ดเฮ้ย ถ้ารอบ
มึงอาบน้ำแล้วบ่
กูนอนอยู่นี่กูอาบแล้วมั้งเฮ้ย
ว่าอยู่เหม็นหยังปากแม่งเอ้ย
เชี่ย
โอ้ ไปหาอาบน้ำแม่งนี่ อ้าวเฮ้ยสอบฟิสิกส์ว่ะ
เชี่ยมึงกูก็สอบคือกันนะ
เฮ้ยขอเขียนสองข้อเฮ้ย
เข้ามามึงนี่
คือกันบ่ข้อแรกอะ เฮ้ยข้อแรกคือกันบ่
อืมคือกันเลย
เฮ้ยแต่กูอะนี่กูจดสูตรอยู่ นี่มันใส่สูตรนี่เฮ้ย
บ่แมนมึง
แม่นนี่ล่ะโจทย์ตัวนี้มันใส่สูตรตัวนี้
มึงเบิ่งมึงอ่านโจทย์ค่ะมึงอ่านโจทย์
ว่าไม่แล้วมันใส่สูตรตัวนี้
มึงตัวนี้มันให้หาหยังมึงอ่านเบิ่งก่อน
เบาเสียงให้กูแน่
โอ้ยมึงอย่ามาสอนกูแม่งนี่มึงคะแนนพวกกำกาโอ้
<laughs> หลอกก่อนก็บ่ได้จริงจังปะ
โหบ่ได้จริงจังบ่ได้จริงจังมึงสู้หลอกกันล่ะ
ถามว่าเสือก็บ่ต้องดูกูค่ะไม่ต้องดู
บ่เป็นหยัง
กูบอกว่าเบาเสียงให้กูแน่กูสอบอยู่
กูสอบคือกัน
เออ
กูก็ต้องสอบกูก็ต้องใส่สมาธิบ่แม่นแค่ซุ่มสูบ่
กูก็ใส่สมาธิคือกันเด้
เศร้าๆๆมึงขนาดปากมา
มึงอะล่ะปากมากเสียงดังไอ้เหี้ยมึงอะล่ะ
มึงนั่นแหละ
มึงอะล่ะ
มึงนั่นแหละ
มึงอะล่ะเสียงดัง
มึงเบิดสอง ถ้ายังเสียงดังอยู่ก็บ่ต้องมาสอบนำกู
เออ
เออกูสอบก็ได้ สาสอบกูสอบไปนะ โอ้
โดมิเนตเว้ย
เน็ตซื้อแม่ง
เสีย
น้องเน็ตซื้อ กูตียังวะ
กูติดยังวะ เรียนอีกแล้ววะ
โอ้เปลี่ยนอีกแล้ว
เบื่อ
เออมื้อนี้ก็บ่ได้รอเขามา
มึงกูติดยังวะ
เฮ้ยมึงว่ากูติดแล้วบ่ มึงว่ากูตีนยังวะ
อืม กูติดดอก
มึงอาบน้ำหรือวะ
บ่เดี๋ยวกูไปอาบน้ำ
เออข้างในกูถอดไข่เลยสะ
คุณนอนรอนะ
เฮ้ยมึงคือบุเรียนถากูอะ
เฮ้ยเข้าห้องเรียนมึงอะ
ไม่
เดี๋ยวกูมาถอดไข่ก่อน
ไก่พอมึงเฮ็ดอีหยังอะ ไก่พอมึงเฮ็ดอีหยัง ไก่พอ มึงเฮ็ดอีหยัง
ฮะถอดไข่
กินคือมันใหม่นี่มันใหม่หรอบ่
เอาเฮ้ยไข่ไหมไข่ไหมไข่ไหม
มึงคือว่าบัง
กูเรียนอยู่
กูเรียนอยู่กูยังได้เลย
ตามกูเรียนอยู่เขาจะเรียนอยู่เรื่องไข่
เชี่ย น้ำวะ หรือว่ากูจะเป็นวะ เชี่ย กูติดยังวะ กูติดยังวะ กูติดยังวะ
กูติดยังวะ
เฮ้ยมึงกินยังน่ะ
กูติดยังวะ อ่า
เปรี้ยวบ่เฮ้ย
กูติดยังวะ
จริงๆมันเหมือนแม่เหล็กแล้วแต่ยี่ห้อนะ Channel V Air นะจะเห็นว่าเมื่อเรามีแม่เหล็กอยู่ครับตรงกลางครับ พัดลมปึ๊บนะพัดลมครับ อันนี้สมมุตินะอันนี้เป็นแม่เหล็กนะ อีกฝั่งหนึ่งก็เป็นแม่เหล็กอีกด้านหนึ่งนะครับนะเอาสมมุติว่าอันนี้มอเตอร์เป็นสมัยแบบเก่ามากแล้วกัน สมมุติตรงมอเตอร์อันเนี้ยเป็นแม่เหล็กแล้วแท้ๆมอเตอร์แอนิเมชันอะไรก็ได้นะ
มึง กูเบื่อวะ กูอยากเรียนเนาะ
มึงกูบ่อยากเรียนแล้ว
มึงสิไปใส่
มึงกูบ่อยากอยู่ห้องนี้แล้วอ่ะ
มึงสิไปใส่ ฮะมึงสิไปใส่ มึง
มึง
ไปใส่ฮะ
ออกละ
ไปใส่
ไปรอที่หน้าปะ
ใส่แมส
กูมีแอลกอฮอล์ ไป
พร้อม อ้าว อ้าว
เชี่ยลืมเปิดกุญแจรถกูเฝ้ารอเฮ้ย
เฮ้ย มึงจะไปอยู่นี่
สุดท้ายเราก็ต้องเรียน กลับมาเรียนออนไลน์คือเก่า
กลับไปเรียนออนไลน์คือเก่า
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15
ไป
โอ้ สาม สี่ ห้า หก เริ่มแล้ว เจ็ด แปด เก้า 10 อ้าย ลงบน ใครแพ้แล้วรอบสนาม
มึง โอ้ย อุ๊ย
เดี๋ยว มาส่งของ
ธีรนัย มาครับ ปิยชัย ครับ นันทชนก มาค่ะ นันทิยากร นันทิยากร นันทิยากรมาไหมคะ อ่ะ ขาด